สวัสดีครับ วันนี้จันเจริญกิจจะมารีวิวเครื่องอบผ้าซัมซุงติดกล่องหยอดเหรียญ ติดแบบ timer อันนี้ อ่าเราจะมาลองอบจริงเลยนะฮะ อันนี้คือผ้าหนึ่งตะกร้า ซึ่งซักเสร็จจากเครื่องซักผ้าฝาหน้า แอล จี เราตั้งไว้สิบบาทสิบสามนาที หยอด สี่เหรียญจะได้ห้าสิบสองนาที ห้าสิบสามนาที นี่นะฮะ เวลาที่เครื่องจะบอกว่า สามชั่วโมงสิบนาทีแต่เราไม่ต้องสนใจเพราะเรา ตอนนี้เราได้หลอกเซ็นเซอร์ จะเซ็นเซอร์จะไม่มีการตัด จะทำตามกล่อง หยอดเหรียญ นี่นะฮะ จุดเด่นของ เครื่องอบผ้าซัมซุงตัวนี้ก็คือกินไฟน้อยมาก กินไฟประมาณ สองแอมป์กว่าๆถ้าผ้าชื้นมากถ้าผ้า ผ้าแห้งก็จะกินประมาณ หนึ่งแอมป์กว่า อันนี้เราก็ลองมาดู มิเตอร์ที่เราตั้งไว้นะฮะเป็น เจ็ดห้าสี่ห้าจุดเก้าหย่อนนิดๆนี่นะฮะเจ็ดห้าสี่เก้าจุดเก้านี่ฮะ กระแส กระแสคลิปแอมป์จับได้ ศูนย์จุด ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้าตอนนี้คอมยังไม่เดินคอมเพรสเซอร์ยังไม่เดินนะฮะ ถ้าเป็นดิจิตอลก็จะได้ศูนย์จุดเจ็ด ถ้า ถ้าเป็นจับคลิปมาตรฐานทั่วไปก็จะได้ ศูนย์จุดห้าหก นะฮะ เดี๋ยวเรา ลองดูว่าในห้าสิบสามนาทีเนี่ย เครื่องอบเนี่ย จะแห้งไหมแล้วก็ จะกินไฟเท่าไหร่ อันนี้เราต่อน้ำทิ้งออกข้างนอกเลยนะฮะ จุดอ่อนของเครื่องอบ รุ่นนี้ก็คือเป็นระบบฮีทปั๊ม เซ็นเซอร์จับความชื้นจะไวมาก ถ้า ผ้าความชื้นด้านหน้าด้านหน้าแห้ง เครื่องก็จะจบการทำงาน แต่ตอนนี้เราได้ทำการ modify ใหม่แล้ว ก็คือเครื่องจะต้องทำงานตลอด ในขณะที่หยอดเหรียญจะไม่มีการตัดการทำงานของคอมเพรสเซอร์ ใครสนใจก็ ทักไลน์นะฮะคนที่จะทำธุรกิจเครื่องซักผ้าติดกล่องหยอดเหรียญเราแนะนำเครื่องซัมซุงตัวนี้ใช้ไฟน้อยมาก โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนตอนจบ ว่าใช้ไฟมาทั้งหมดเท่าไหร่ ตอนนี้เวลาก็ผ่านมาประมาณครึ่งครึ่งละ เหลือที่กล่องเวลาที่กล่องเหลือยี่สิบสามนาที ดูจากผ้าก็เริ่มฟูแล้วน่าจะน่าจะเริ่มเริ่มใกล้แห้ง การกินไฟตัวดิจิตอลบอกว่า สามจุดแปด แอมป์ แต่คลิปแอมป์ จับด้วย สามจุดสามสาม มิเตอร์ตอนนี้วิ่งเข้าไป เจ็ดห้าสี่หกจุดสอง จากเดิม เจ็ดห้าสี่ห้าจุดเก้า ก็กินไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม หน่วย แสดงว่าการหลอกเซ็นเซอร์ไม่ให้ตัด ก็ใช้ได้ผล อันนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างสมบูรณ์มากเลย จากที่เราได้พัฒนา สามารถแก้จุดอ่อนของเครื่องอบผ้าซัมซุงรุ่นนี้ได้
ตอนนี้เดี๋ยวนี้ปลาร้า
อ่าสวัสดีครับ ตอนนี้เวลาที่กล่องเหลือหนึ่งนาที ส่วนเวลาที่เครื่องก็จากสามชั่วโมงฝ่าลดลงเหลือสามนาที ตอนนี้กล่องเริ่มนับถอยหลังแล้ว แต่ดูผ้าน่าจะแห้งเพราะฟูแล้ว เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวเอาให้จบไปเลย เครื่องเหลือสองนาที เวลาที่กล่องนับถอยหลัง เหลือสามสิบวินาที นะครับ อันนี้ก็ นี่ ฮีเตอร์ไม่ตัดเพราะว่าเราได้หลอกไว้ ก็กิน จากอันนี้บอกสาม แอมป์ สามจุดเก้า แอมป์ จากคลิปจับบอก สามจุดสาม แอมป์ อันนี้อ่ามิเตอร์ วิ่งไปเจ็ดห้า สี่หก จุด จุด มองไม่ออกจุดห้าฝ่านะฮะ เดี๋ยวไปคำนวณเอาเองแล้วกัน อ่ะตอนนี้กล่องกล่องตัดแล้วอ่ะลองเปิดดูภาพเป็นไง น่าจะแห้งเพราะมันฟู
เออ
ร้อนนะ
ร้อน
ร้อนเนี่ยเพราะว่าคอมมันไม่ตัด
เนี่ยแห้ง
ดูดูพวกชิ้นหนาๆดูขอบกางเกงอะว่าแห้งไหม
เสื้อยืดแห้ง
แห้ง ดู
กางเกง
พวกขอบขอบดูพวกหนาๆนี่แห้งก็ถือว่าใช้ได้สี่สี่สิบบาท
เนี่ยแห้ง
สี่สิบบาทห้าสิบสามนาที
อ่ะนี่เกงตัวใหญ่
ฮะดู ดูตัวตัวหนาดูขอบ แห้งไหม
แห้งร้อนด้วย
โอ้ร้อนแห้ง อันนี้ถือว่าใช้ได้สมบูรณ์แล้วกินไฟน้อยมากเลยไม่ถึงหนึ่งหน่วย นี่
คลีน แห้ง
ใช้ได้นะ เดี๋ยวดูด้วยกินไฟจริงๆกินเท่าไหร่ จากเจ็ดห้าสี่ห้าจุดเก้า ตอนนี้ เจ็ดห้าสี่หก จุดจุดห้า ห้ากำลังจะวิ่งขึ้นไปหก ถ้า ก็ลองคำนวณดูแล้วกัน <coughs> นี่ถือว่าใช้ได้สมบูรณ์ อันนี้น้ำทิ้งเราก็ต่อต่อทิ้งเลยดูดทิ้งเลยไม่ต้อง เอ่อ มาเท ลองเปิดตัวกรองดูหน่อยแต่ว่ากรอง ตัวเนี้ยเป็นจุดสำคัญของเครื่องเขา เปิดดูเลยที่ฝุ่น นี่นะฝุ่น อ่าลองเขี่ยดู นี่แหละที่ทำให้เกิดภูมิแพ้ โอเค ทิ้งแล้วก็ใส่ ครับ การดูแลก็มีแค่นี้เอาฝุ่นจากกรองออกอย่างอื่นก็ไม่มีอะไร โอเคนะครับ